ปุตตะกาโมละเอปุตตังธนากาโมละเพธนังอัธิกาเยกายยะยะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสสุวรรณโนมรนังสุขังอระหังสุขะโตนโมพุทธายะ ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารสวาหังจตุสาจาสังรสังเกติเว

พะคุณากโรหะตยเยเมอนุรุดตัสาเรโคตัจะทางทิเนโกทาโยติิภาคาเสมมโอคาลานโจะวามักแกนาคิเนสวะเนมมหางอาสงานันทรารุรกาส jamaahan mo upaslama masuk take kessan te dipakat sam suryo apapak karoronin nosiri span nos soitoamudikung kauwo akumara เทเจตวะทัคโสดไมหังวัฒเนนิจังปเตนทาสิกุณกะโรปโนังโุลิมาโรจะอุปาเลนันทาเสวะเดเทระปัจจิเมชาตานราเตติรการมมาเสสาเสติมหา चिताजिन सावा काये देसे ते wananto si rasa jalanlantanta Sir jena angka mang kesusan ditaraatanang asita ki nemmetas suakan asakan pacatoan asriwan angkuling mala karena muara

วามานตโสโกโตสุราโคเิตาโนภาเวนะเิตุปาทวธทามานุภาเวนะเิตาริสังโคสังพาโนภาเวนะเิตันตรายอสัทธามานุภาวะปาริโตจารามิเชนปัญชเร